เออ
ครับ
สเปคทุกอย่างเนี่ยเหมือนเกียร์ธรรมดาหมดเลย แต่ว่าอันนี้จะจับคู่เกียร์ใหม่ หก สปีดของเรานะครับ เกียร์ออโต้
ครับ
ที่อยากให้เอ่อวัดสองอย่างคือเรื่องของการทำงานของเกียร์นะครับผมการการลื่นไหลของเกียร์ระหว่างเกียร์เป็นเกียร์หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งคืออัตราการเร่งของเรานะครับผม
ครับอาจารย์ครับ การออกตัว ถือว่าทำได้ดีนะครับ ราบรื่นนะครับอาจารย์ มาเกียร์สองเกียร์สาม ก็ถือว่าราบรื่นต่อเนื่องนะครับ มีตำแหน่งเกียร์บอกที่ ด้านหน้าไหมครับอาจารย์
เอ่อถ้าเป็นเกียร์ออโต้ถ้าสมมติเป็นอยู่หมวดเนี้ยจะไม่มีแต่ถ้าสมมติเป็น Rev Tronic เนี่ยมันจะขึ้นให้นะครับผม
อ๋อครับอาจารย์ครับ เสียงเครื่องยนต์เงียบนะครับ เงียบมากสำหรับรุ่น หนึ่งจุดเก้า สองนะครับ เหยียบอย่างเดียวเลยผม เกียร์สามนะครับ อัตราเร่งดีต่อเนื่องนะครับผมว่าในรอบความเร็วต่ำมากลางๆนะ ความเร็วประมาณสักแปดสิบนะครับ ช่วงล่างเกาะถนนนะครับตอนนี้แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ออกจากโค้งได้ดีนะครับถือว่า ทำได้ดีเลยครับอาจารย์ เยี่ยมเลยครับ
Feeling โอเคเนาะ
feeling โอเคครับไม่ไม่พวงมาลัยไม่เบาน้ำหนักพวงมาลัยถือว่าดีนะครับ
ตอนนี้เราลองเร่งไปเลยกันนะครับประมาณแต่ว่าที่นี่เขาจำกัดไว้ประมาณ
ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ได้ครับอาจารย์ครับ อัตราเร่งนะครับดีต่อเนื่องตั้งแต่ความเร็วต่ำมาความเร็วสูงเลยครับ การเปลี่ยนเกียร์นี่ไม่รู้สึกเลยนะครับถือว่าราบเรียบแบบ
นะครับ
feeling ดีมากๆเลยฮะ นะครับ โค้งด้านหน้า การเข้าโค้ง ขับง่ายสบายนะครับขับง่ายง่ายสบาย นะครับน้ำหนักพวงมาลัยดีนะครับการเติมคันเร่งในโค้ง ถือว่า เกาะถนน ดีเลยครับ ขับง่ายไม่เหนื่อยผมว่าเดินทางไกลยิ่งสบายสบายเลยครับอาจารย์
อ่า
อันนี้ต้องเว้นระยะไว้นิดนึง
อ่าเว้นระยะนิดนึงเพราะงั้นเดี๋ยวเราเราเร่งไม่ได้
ครับ ครับ
ตอนนี้เขาก็จะลองพวกเอ่อ Rev Tronic อะไรพวกนี้ก็ได้ครับถ้าสมมติข้างหน้าจะช้าแสดงเขาว่าอาจจะลองกงลองเกียร์อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ ครับ อาจจะอ๋อถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาใช่ไหมครับ
ครับ
ในโหมดเกียร์ธรรมดา
อ่า
Rev Tronic นะครับอันนี้ตำแหน่งเกียร์
อ่าครับ
นะครับ โอเคเปลี่ยนเกียร์แล้วนะครับ
ลองเล่นได้ตามสบายครับ
ได้ครับผม change เกียร์ลงมา เกียร์สี่แล้วครับอันนี้เกียร์สี่ เสียบไปเกียร์สี่มันเกียร์ห้า ทำได้ดีนะครับ ผมถือว่าเพิ่มอรรถรสในการขับขี่นะครับในการเร่งแซงหรือว่าการขึ้นเขาลงเขาผมว่าตัวนี้จะใช้ได้ประโยชน์มากๆเลยสำหรับ
ครับใช่ครับ
Rev Tronic Mode ตัวนี้นะครับ
เดี๋ยวเราอยากให้ร้านได้เห็นระหว่างเปลี่ยนเกียร์มันจะไม่กระตุกนะครับผม
ครับ มีการเปลี่ยนเกียร์เป็นออโต้นะครับ การเข้าโค้ง ผมชอบขับตรงโค้งเนี่ยมันมากๆครับ เข้าโค้งดีนะครับเกาะถนนนะฮะ นะครับขับสบาย การออกจากโค้งการเติมคันเร่งนะครับ ผมไม่เลยไม่รู้ว่าอยู่ตำแหน่งเกียร์ที่เท่าไหร่แล้วครับ เพราะว่ามันนุ่มนวลจริงๆครับอาจารย์เราไม่ไม่รู้สึกที่ที่ที่เท้าผมเองก็ไม่รู้สึกของการเปลี่ยนเกียร์
อ่าครับ อืม
ไม่รู้สึกถึงการกระตุกของของการเปลี่ยนเกียร์เลยฮะมีอัตรา ที่ที่ทำให้ smooth ไหลลื่นนะครับขับสบายไม่รู้สึกเครียดในการในการเติมคันเร่งเข้าไปนะครับ
ครับ อ่า
เพราะว่าผมว่าอัตราเร่งมันตอบสนองได้ดีด้วยนะครับ โค้งใน ที่สำคัญในเครื่องยนต์นี้เงียบมาก นะครับ ผมใช้เป็นเกียร์โหมดเกียร์ธรรมดาแล้วนะครับ เฉียนเกียร์ลงมาแล้วนะครับ อัตราเร่งดีมากพุ่งเลย นะครับเป็นเกียร์สี่นะครับขับสนุกมากๆนะครับเกียร์ห้า
เวลาเร่งแซงอาจจะมั่นใจมากขึ้น
ครับผมว่าเหมือนเราได้สั่งงานด้วยตัวเองอะครับ
ใช่ครับ
อ่า feeling ลากรอบ เอาไว้ อ่าขับเร็วๆรีบด่วนอย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ครับเปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้สบายนะครับ
เดี๋ยวทดสอบเสร็จแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะมีการอบรมในในอาคารเนาะครับเดี๋ยว
ครับ ครับอาจารย์ครับ
ขอดูปฏิทินครับ
อ่าผมถือว่าตัวนี้นะครับทำ ในส่วนของเรื่องของเกียร์ออโต้นะครับรุ่นใหม่นะฮะผมว่าการเปลี่ยนเกียร์ตั้งแต่ย่านความเร็วต่ำไปความเร็วสูงมีประสิทธิภาพที่ดีมากๆนะครับราบรื่นนะครับแล้วก็ นุ่มนวลนะครับไม่ไม่รู้สึกเหมือนการเปลี่ยนเกียร์นะครับ แล้วก็โหมด Rev Tronic นะครับขับสนุกนะครับขับสนุก ถือว่าช่วยในการขับรถได้ได้สนุกมากๆขึ้นด้วยนะครับแล้วเกียร์ห้าเกียร์หกผมคิดว่าน่าจะเป็นเกียร์ที่ประหยัดน้ำมันที่สุดนะครับในเครื่อง overdrive นะครับอาจารย์ อ่ะขอบคุณมากครับ